ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคหนึ่งเพิ่งมีคำสั่งครั้งสำคัญประทับแค่รับฟ้องเท่านั้นนะครับคดีที่คุณวีระสมความคิดซึ่งเป็นประธานเครือข่ายประชาชนต้านคอร์รัปชันเนี่ยเป็นโจทย์ในการยื่นฟ้องฟ้องใครฟ้องปปช ฟ้องเรื่องอะไรถ้าเราจำได้จำคดีของ ลุงป้อมของเราได้ไหมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
นี่ แน่
นาฬิกายืมเพื่อนนะครับ
อืม
ทำทำไมนาฬิกาและแหวนเพชรมากมายหลายวงไม่แสดงในบัญชีทรัพย์สินอ่ะโอเคเป็นคดีไปยื่นฟ้องปชปปชกันต่างๆนานาสุดท้ายณตอนนั้นปปชออกมาบอกว่าไม่มีความผิดนะครับบลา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 นะฮะคุณวีระสมความคิดบอกว่าให้เปิดเผยออกมาจากการสืบสวนสอบสวนว่าได้ความว่ายังไงก็ก็ตอนแรกยังไม่ยอมเปิดเผยนะครับก็เลยไปฟ้องศาลปกครองสูงสุดนะครับจนกระทั่งชนะนะฮะศาลปกครองสูงสุดมีคำสั่งเป็นที่สิ้นสุดแล้วว่าให้ปปช.เปิดเผยข้อมูลทั้งหมดออกมาแต่ปปช.ไม่ทำตามคำสั่งศาลปกครองสูงสุดอันนี้คือคุณอ่ะผมถามแค่ตรงนี้โดยพร้อมเพรียงกันนะฮะ
อืม
เจตนาที่ปปช.ไม่ยอมเปิดเผยทั้งๆที่ศาลปกครองสูงสุดมีคำสั่งแล้วตั้งแต่ตอนแรกแล้วประชาชนสงสัยกันทั้งประเทศแล้วคุณไม่เปิดเผย ศาลบอกว่าไอ้ที่ไม่เปิดเผยตรงนั้นน่ะเป็นสิทธิ์ของปปช.นะฮะ ตามดุลพินิจสามารถกระทำได้อีกแล้วเห็นไหมตีความอีกแล้วปปช.ไม่เปิดเผยก็ได้เป็นสิทธิ์ของปปช.แต่คำถามคือดุลพินิจนั้นอยู่บนพื้นฐานของวิธีการคิดอะไร ไม่มีตรรกะเลย ไร้สาระที่สุดที่ไม่ยอมเปิดเผยแล้วก็ปล่อยให้เราสงสัยกันต่ออ่ะได้แกไม่ยอมเปิดเผยนะงั้นฉันไปฟ้องศาลปกครองสูงสุดศาลปกครองสูงสุดสั่ง สรุปสุดท้ายไม่สามารถเปลี่ยนคำสั่งเป็นอื่นนะฮะเพราะคือ final แล้วให้ปปช.เปิดปปช.ก็ยังไม่ยอมเปิดนี่คือใครไม่ยอมปฏิบัติตามคำสั่งฮะปปช.
ปปช
ไม่ใช่ประชาชนนะ และณตอนนี้เขาก็เลยไปฟ้องปปช.ว่าทำไมไม่ปฏิบัติตามคำสั่ง แล้วศาลอาญาคดีทุจริตประพฤติมิชอบภาคหนึ่งเพิ่งรับฟ้องรับฟ้องเรื่องอะไรรับฟ้องว่าทำไมไม่ปฏิบัติตามคำสั่งศาลปกครองสูงสุด คุณดูความไร้สาระผมขออนุญาตพูดเลยนะถ้าผมจะใช้คำนี้ คุณดูความไร้สาระของปปช.นี่คือองค์กรอิสระแล้วองค์กรอิสระที่รัฐธรรมนูญฉบับนี้บอกว่าเราไม่สามารถทำอะไรได้
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ชื่อเขาอิเขาชื่ออิสระไง
องค์กร องค์กร อิสระแต่อยู่ภายใต้การดูแลใครคุณเห็นชัดๆว่าเขาปกป้องใคร และคุณสงสัยเหรอที่เขาปกป้องใครเพราะณวันนั้นใครเป็นคนสร้างเขามาปปช.ในวันนั้นใครเลือกก็นี่ไงก็คนนี้ไงแล้วปปช.ในวันนี้ใครเลือกอ่ะผมถามกลับแล้วหลังจากนี้ปปช.อีกกี่คนที่หลังจากนี้ใครจะเป็นคนเลือก
อืม
นี่คือเรื่องเดิมที่ผมพูดเราพูดกันในหลายเช้าแล้วฮะ
เราพูดกันบ่อย
แต่นี่คือเขาทำเขาทำอุกอาจแบบน่าเกลียดขนาดนี้เข้าใจป่ะแล้วแล้วพวกเราแล้วพวกเราก็เฉยๆเออเออช่างมันเถอะช่างช่างมันเถอะแล้วเราก็ยังปล่อยให้มันเดินหน้ากันยังเป็นแบบนี้อยู่มีหลายๆคนที่ยังเห็นดีเห็นงามว่ารัฐธรรมนูญนี้ดีมันชัดเหลือเกินน่ะคุณต้องแยกเรื่องความชอบไม่ชอบออกจากความถูกความผิดนะฮะ
อืม Green Morning Show.